คืนนี้ นอนหลับฝันดี ไม่มีอะไรมารบกวน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห Go ไปกันต่อ
Let's go ไปกันต่อ นี่เหรอเขาเรียกว่าทะเลนะ
ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมนอนปั๊มน้ำมันแล้วก็ ตื่นขึ้นมาตีห้าเดินทางกันต่อนะครับ ปราสาทเมืองต่ำตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เหมือนผมจะมาเร็วกว่าเจ้าหน้าที่นะครับ สถานที่ยังไม่เปิดเลยครับ ไม่รู้ว่าเปิดกี่โมงนะครับ เลยอดเข้าไปดูเลย ก็เก็บ ภาพบรรยากาศได้แต่ข้างหน้านะครับ เสร็จจากที่นี่ผมก็ขับรถออกเดินทางต่อนะครับ คืออากาศคือตอนนั้นคือเย็นหนาวมากนะครับ ระหว่างทางผมก็แวะข้างทางพักเถียงนาคนนะครับ เห็นพริกผมก็เด็ดมากินนะ พอขับมาสักประมาณ ห้าสิบ โลนะครับ ผมก็มาถึงศาลเจ้าพ่อหนองหงส์นะครับ อยู่ที่โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะ ผมขับรถไปเรื่อยๆ บิดประมาณ สี่สิบ กิโลนะครับ แล้วก็มาถึงที่จังหวัดสระบุรี ที่จริงผมขับเลยทางเข้านะครับ ผมต้อง กลับขึ้นไปทางภูเขา ระหว่างทางก็เจอสิบล้อเสียหลักพุ่งเข้าข้างทางนะครับ ทางอันตรายน่ากลัวเลยครับ จุดชมวิวผาแดง ตรงนี้มีค่าเข้ารถมอเตอร์ไซค์ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ค่าคน ยี่สิบ ที่จริงผมว่าจะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ แต่ดูแล้วน่ากลัวไม่มีใครเลยครับ แล้วก็มีคนงานก่อสร้างนะ อันตราย ผมเลยมาเช็คอินตรงนี้แล้วก็ ค่อยออกเดินทางกันต่อนะครับ ที่นี่อุทยานแห่งชาติตาพระยา ตำบลทับลาด อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว และแล้วผมก็ขับรถลงมานะครับ มาดูข้างล่างนะครับ แห้งแล้งครับ ขับรถไปต่อเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอป้อมตำรวจ ผมก็เลยแวะพักก่อนนะครับ เส้นทางก่อนหน้านี้คือไม่มีบ้านคนเลยครับ มีแต่ถนนยาวๆ แล้วก็อากาศร้อนจัดเลยครับ ผมพักอยู่นี่สักประมาณ สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ออกเดินทางต่อ
ขับรถเมื่อยนี้ เนี่ย สภาพ ไม่ไหว ขับรถตั้งแต่ เจ็ดโมง จนถึงบ่ายสาม อากาศโคตรร้อน ล้อรถก็ร้อน โอ้กลัวรถพังอยู่
ผมก็นอนหลับเลยนะครับ นอนบนรถแบบนี้แหละ พักรถพักคนก่อน ร้อนมากเลย วัดแม่ย่าซอม จังหวัดสระแก้ว แล้วผมก็ออกเดินทางต่อมาถึงนี่ก็ประมาณ สี่ห้า โมงนะครับ ว่าจะมากางเต็นท์แต่ก็ไม่น่ากางครับ มันเป็นของใครก็ไม่รู้
ผมมานอนที่วัด ได้ขอพระอาจารย์หลวงตาแล้ว หลวงตาอนุญาตให้นอน ข้างหลังเป็นภูเขานะครับ เห็นไหมครับ เทาๆนะ บรรยากาศเนี่ย เพิ่งกดใบไม้เสร็จนะ เราไปหาตั้งแคมป์กันดีกว่า
คืนนี้ผมก็จะนอนตรงนี้นะครับ ศาลาหน้าวัดแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นเมรุเผาศพ
นี่ น้ำก็มี อาบน้ำข้างหลังไปสำรวจดูแล้ว น่าจะ ก้มนั่งหดอาบนะ เพราะว่า ถังมันเป็นปูน เดี๋ยวมันกัดเรา อ่ะ ก็ขอให้ คืนนี้ นอนหลับฝันดี ไม่มีอะไรมารบกวน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เรามาใกล้ๆด้วยนะ มันมาหอนตรงเราอ่ะ <laughs> อะไรครับเนี่ย นี่เรานอนอยู่วัดนะ เออ พอเปิดไฟก็ไม่ก็เศร้าละ ไอไอเสือมึงหอนทำไมเนี่ยฮะ เสือหอนทำไมเสือ <laughs> มึงหอนอะไรเดี๋ยวนี้นะ โอ้ ตรงนั้นเป็น เป็นเมนเผาศพนะครับ ก็ผมนอนอยู่นี่คืนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มแล้ว เอ๊ะ หอนทำไมนะฮะ โอ้ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อคืนนอนหลับ โอเค แต่เมื่อคืนหมาเห่าช่วงหนึ่งประมาณสามทุ่ม ผมลุกมาเปิดไฟมันก็หายไป แล้วก็ ผมได้นอนประมาณเที่ยง เกือบตีหนึ่งอ่ะ เออ ก็ไม่มีอะไรนะ ตื่นมาก็เจ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวก็เก็บข้าวของนะครับ ตอนนี้อีกประมาณร้อย สามสิบโลเราจะถึงทะเลกันนะครับ ตอนนี้ผมออกเดินทางมา ประมาณเจ็ดโมงนะ เก็บข้าวของออกจากวัดเมื่อกี้ โอ้ภูเขาสวยมาก ดูดิ โอ้ แต่มันใบไม้ไม่ค่อยมีละ ไป let's go ไปกันต่อ ไปต่อกันทะเลครับพี่น้องป้องไป อืม ออกเดินทางครับ มาดูวิวกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เส้นถนนจะไป จันทบุรีนะครับ ตอนนี้ผมก็มาพักที่ สวนสาธารณะล้างน่าจะล้างอ่ะเออเออแป้นบาสก็ไม่มี ก็พักกิน ข้าวหมูปิ้งก่อนนะครับอืม แล้วก็หาลงคลิปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยจันทบุรีสระแก้ว Let's go let's go ไปกันต่อ อุ้ย ไอ้เหี้ย นี่เหรอเขาเรียกว่าทะเลนะ ว้าว เฮ้ย ทะเล โอ้ นี่ขนาดยังไม่ถึงหาดนะนี่